สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ EP 2 ของเรื่องเล่าประวัติศาสตร์โลกนะครับ ในตอนที่แล้วนะครับ เราได้ทำความรู้จักกับจักรวรรดิไบแซนไทน์ไปบ้างแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงจักรวรรดิออตโตมันกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงออตโตมันได้นั้น อยากจะขอพูดถึงเรื่องราวของเซลจุกเติร์กกันก่อนว่ามีที่มาที่ไป อย่างไรนะครับ ว่ากันว่าในช่วงศตวรรษที่ 6 นะครับ แต่เดิมชนเผ่าชาวเติร์กเนี่ยนะครับเป็นเพียงชนเผ่าเร่ร่อนนะครับที่อาศัยอยู่ในแถบเอเชียกลาง ลักษณะในการดำรงชีวิตนะครับก็จะอาศัยอยู่พื้นที่ราบ โดยการปลูกกระโจมคล้ายๆกับพวกชาวมองโกนี่แหละนะครับ และก็จะอพยพย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆนะครับตามความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม หรืออาจจะเป็นการย้ายหนีจากการถูกโจมตีของเผ่าต่างๆ ที่เข้มแข็งกว่านะครับ พอเข้าสู่ศตวรรษที่ 7 นะครับ ชนเผ่าชาวเติร์กหลายๆชนเผ่าก็เริ่มรวมตัวกัน สร้างความแข็งแกร่งเพื่อป้องกันการลุกรานจากเผ่าอื่นๆนะครับ แต่ไม่ว่าเผ่าชาวเติร์ก จะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานการโจมตีจากกองทัพมองโกได้นะครับ จึงทำให้ จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายพากันอพยพจากเอเชียกลางเข้าสู่ดินแดนอนาโตเลียมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในตอนนั้นนะครับดินแดนแถบนี้ก็จะมีชาวมุสลิมอาหรับ หรือไม่ก็ จักรวรรดิไบแซนไทน์นั้นครอบครองอยู่นะครับ แต่ในอีกแบบนึงนะครับ ก็คือในช่วงศตวรรษที่ 7 นี้ไบแซนไทน์นั้นเป็นฝ่ายเชื้อเชิญให้ ชาวเติร์กเข้ามาเป็นพันธมิตรนะครับ เพื่อต่อสู้กับศัตรูของไบแซนไทน์เองอย่างเผ่าบันก้าหรือแม้แต่ชาวมุสลิมอาหรับก็ตามนะครับ หลังจากที่ชาวเผ่าเติร์กรวมตัวกันนะครับ ก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ จนก่อตั้งเป็นจักรวรรดิขึ้นมา ภายใต้การนำของเผ่าเซลจุกนะครับ จึงเรียกจักรวรรดินี้ว่าจักรวรรดิเซลจุกเติร์กนะครับ ต่อมาเข้าสู่ศตวรรษที่ 10 นะครับจักรวรรดิเซลจุกของชาวเติร์กเนี่ยนะครับที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยก็เริ่ม ขยายอำนาจ ยึดดินแดน มากขึ้นนะครับโดยเริ่มต้น ยึดดินแดนจากพวกมุสลิมอาหรับนะครับต่อจากนั้นก็ได้ทำสงครามรบชนะไบแซนไทน์ที่แมนซีเคิร์กต่อมาจึงสามารถยึดดามัสกัสและเยรูซาเล็มไปได้ก่อให้เกิดสงครามครูเสดในเวลาต่อมานะครับ แล้วออตโตมันล่ะออตโตมันมาตอนไหนนะครับ ออตโตมันเป็นเพียงเผ่าเผ่าหนึ่งนะครับที่มีขนาดเล็ก มีคนในเผ่าเรียกได้ว่ามีแค่หลักร้อยนะครับอพยพมาภายใต้การนำของเผ่าเซลจูกนะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับเผ่านี้นะครับไม่ได้ชื่อว่าออตโตมันนะครับ แต่ในตอนนั้นเผ่านี้เรียกว่าเผ่าคายีหรือเผ่าคายึนี่แหละนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ผู้นำเผ่าในตอนนั้นชื่อว่าสุเลมานซานะครับ สุเลมานซาผู้นี้มีบุตรชายที่เป็นนักรบนามว่าแอร์ทูรูลในตอนหลังแอร์ทูรูลขึ้นมาเป็นผู้นำเผ่า ก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าอัตตมันหรือว่าออสมันกาซีนะครับ ซึ่งต่อมาก็จะกลายมาเป็นปฐมกษัตริย์สุลต่านองค์แรกแห่งจักรวรรดิออตโตมันนั่นเองนะครับ และถ้าหากคุณผู้ฟังนะครับอยากจะ รับรู้รับชมเรื่องราวของแอร์ทูรูลนะครับบิดาของสุลต่านออสมันนะครับก็สามารถดูได้ในทาง Netflix นะครับ เป็นซีรีส์จากประเทศตุรกีเขานะครับเขาทำไว้ ชื่อเรื่องว่าคืนชีพคืนแผ่นดินนะครับ ซึ่งเนื้อหาเป็นการเล่าเรื่องช่วงเริ่มต้นของเผ่าคายีนะครับภายใต้การนำของสุลมานซา กำลังเริ่มต้นจะอพยพย้ายถิ่นฐานมาที่ชายแดนของฝั่ง ไบแซนไทน์นะครับ เนื้อหายาวพอสมควรนะครับ เฉพาะซีซั่นแรกก็ปาไป70กว่าตอนนะครับเท่าที่เห็นก็มีอยู่5ซีซั่นนะครับก็สามารถไป รับชมได้ตามอัธยาศัยนะครับ กลับมาเรื่องของเรานะครับ ว่ากันว่านะครับตามตำนานของออตโตมันนั้นนะครับระหว่างที่แอร์ทูรูลนะครับกำลังขี่ม้าเพื่อลาดตระเวนนะครับหรือไม่ก็ล่าสัตว์อยู่นะครับก็เห็นมีการสู้รบอยู่ข้างหน้านะครับเป็นทหารชาวเติร์กกำลังต่อสู้กับศัตรูนะครับไม่แน่ชัดว่าเป็นพวกมองโก หรือว่าเป็นนักรบครูเสดกันแน่นะครับซึ่งในขณะนั้นทหารของฝ่ายเติร์กเนี่ยเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบแอร์ทูรูลจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยจนสามารถ ขับไล่ศัตรูออกไปได้นะครับ ในตอนหลังนะครับจึงได้รู้ว่า ทหารฝ่ายเติร์กที่แอร์ทูรูลช่วยนั้นเป็นกองกำลังของสุลต่านแห่งเซลจุก นะครับ และเพื่อการนี้นะครับ การตอบแทนจากสุลต่านเซลจุกจึงได้ยกที่ดินให้กับแอร์ทูรูลและเผ่าคายีได้ไปตั้งถิ่นฐาน ซึ่งเมืองนี้มีชื่อว่าเมืองโซกุตนะครับเป็นเมืองที่ติดอยู่กับชายแดนของจักรวรรดิไบแซนไทน์พอดี นะครับ ต่อมาคศ 1280 นะครับแอร์ทูรูลเสียชีวิตออสมันบุตรชายก็กลายมาเป็นผู้นำเผ่าคายีแทน ในวัยเพียง 23 ปีเท่านั้นนะครับ ออสมันนะครับแม้ว่าจะอายุน้อยแต่ก็มีความสามารถในการรบไม่ด้อยกว่าแอร์ทูรูลผู้เป็นพ่อนะครับ อีกทั้งออสมันก็ยังมีแนวคิดที่จะขยายดินแดนของตนเองออกไป มากกว่าจะมีอยู่แค่เมืองซูกุตเท่านั้นนะครับ ออสมันจึงเริ่มโจมตีดินแดนต่างๆของชาวคริสต์และของจักรวรรดิไบแซนไทน์นะครับให้มาเป็นดินแดนของตนเอง แต่ก็หลีกเลี่ยงนะครับที่จะไม่ลุกลานดินแดนที่เป็นของชาวเติร์กด้วยกันนะครับ กับชัยชนะในแต่ละครั้งนะครับ ทำให้สร้างชื่อเสียงให้กับออสมันเป็นอย่างมากนะครับจนทำให้มีนักรบเข้ามาร่วมกับกองทัพของออสมันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนักรบจากกลุ่มชาวมุสลิม หรือแม้แต่นักรบชาวคริสต์ที่เปลี่ยนแปลงมานับถือศาสนาอิสลามก็ตามนะครับในขณะที่กองกำลังของออสมันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนั้นนะครับฟากฝั่งทางด้านจักรวรรดิเซลจุก กับไบแซนไทน์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ จักรวรรดิเซลจุกในช่วงศตวรรษที่ 12 นะครับ ต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของชาวมองโกนะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับจักรวรรดิมองโกถือได้ว่าแข็งแกร่งอย่างมากนะครับหากเรามาไล่เรียงลำดับ ของจักรวรรดิมองโกนะครับดูแล้วจะเห็นได้ว่าเตมูจินนั้นถือกำเนิดขึ้นในปี 1162 นะครับขึ้นเป็นผู้นำเผ่ามองโกได้ทั้งหมดในปี 1189 นะครับปี 1206 เตมูจินได้รับขนานนามยกย่องให้เป็นเจงกิสข่านกษัตริย์ผู้เป็นเอกของจักรวรรดินะครับ ปี 1211 มองโกลุกลานจีนนะครับเข้าปักกิ่งได้ในปี 1215 จนถึงปี 1222 เจงกิสข่าน ก็ส่งกองทัพของพระองค์ยึดดินแดนฟากฝั่งทางตะวันตกนะครับปี 1227 เจงกิสข่านสวรรคตแต่อย่างไรก็ตามนะครับมองโกก็ยังเรืองอำนาจอยู่ต่อมาบุกทั้งรัสเซียโจมตีจอร์เจียอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจันไปถึงกรุงเวียนนาและรวมถึงเซลจุกเติร์กด้วยนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับอาณาเขตการปกครองของ จักรวรรดิมองโกนั้นสุดท้ายแล้วกว้างใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าอาณาจักรของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชถึง4เท่านะครับหรือแม้แต่ในยุครุ่งเรืองของโรมันนะครับมองโกก็มีดินแดนที่ใหญ่กว่าถึง2เท่าด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นไม่มีทางเลยนะครับที่จักรวรรดิเซลจุกจะต่อต้านแสนยานุภาพของพวกมองโกได้นะครับ และท้ายที่สุดแล้วจักรวรรดิเซลจุก ก็ต้องตกกลายเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิมองโกไปนะครับแล้วจึงค่อยๆเสื่อมอำนาจลงเรื่อยๆ ในช่วงศตวรรษที่13นะครับก็ค่อยๆล่มสลายไปกลายเป็นรัฐเล็กรัฐน้อยต่อมาจึงเรียกรัฐเหล่านี้ว่ารัฐเบลิกนะครับหรือว่าเติร์กเมนเบลิกนะครับและสุดท้ายรัฐเบลิกทั้งหลายก็กลายมาเป็นพันธมิตรผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของออตโตมันอีกด้วยนะครับ และต้องคอยส่งนักรบ ของเผ่าตนเองมาร่วมรบในศึกต่างๆที่ทางสุลต่านเรียกร้อง จึงทำให้ออตโตมันนั้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ และฝั่งทางไบแซนไทน์ล่ะนะครับในช่วงศตวรรษที่ 12 เกิดอะไรขึ้นกับไบแซนไทน์นะครับ ย้อนกลับไปปีคศ 1202 นะครับในช่วงเริ่มต้น ก่อนเกิดสงครามครูเสดครั้งที่4นะครับ โดยปกติแล้วนะครับเป้าหมายหลักของสงครามครูเสดนั้นก็คือการยึดดินแดนศักดิ์สิทธิ์ อย่างเยรูซาเล็มแต่ในสงครามครั้งนี้เป้าหมายของนักรบครูเสดกลับไม่ใช่เยรูซาเล็มนะครับ การรวมตัวกันในครั้งนี้กลับกลายเป็นการบุกยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลและท้ายที่สุดในปีคศ1204 ก็สามารถยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลไว้ได้ และเปลี่ยนชื่อสถาปนาอาณาจักรของตนเองขึ้นมาชื่อว่าอาณาจักรลาติน นะครับ บ้างก็ว่านะครับสาเหตุที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอาจจะมาจากว่าก่อนหน้านั้นนะครับไบเซนไทน์นั้นได้ทำการฆ่าล้างชาวลาตินไปหลายหมื่นคน และนี่คือการแก้แค้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับจะจริงหรือไม่ไบเซนไทน์ก็ต้องสูญเสียจักรวรรดิของตนเองไป ถูกอาณาจักรลาตินครอบครอง ปกครองอยู่มากกว่า50ปีนะครับ ถึงแม้ว่าในปีคศ1261จะสามารถยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลกลับมาได้ก็ตามนะครับ ดังนั้นไบเซนไทน์ต้องสาละวนกับการแก้ไขปัญหาภายในของตนเองนะครับ และไม่สามารถที่จะสร้างความแข็งแกร่ง และรักษาดินแดนของตนเองไว้ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าเซลจูกเติร์กก็ล่มสลายไบเซนไทน์ก็เสื่อมถอยด้อยอำนาจนะครับจึงไม่แปลกนะครับที่ออสมันจะขยายอำนาจและดินแดนของตนเองมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงปีคศ1299นะครับสุลต่านออสมันกาซีนะครับจึงได้สถาปนาอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาภายใต้ชื่อว่าเมลลิกออสมันยานะครับหรือว่ารัฐแห่งออสมันขึ้นมา จะเห็นได้ว่าจากแต่เดิมนะครับออตโตมันเป็นเพียงชนเผ่าเร่ร่อนเล็กๆนะครับแต่ตอนนี้กลายมาเป็นรัฐเมลลิก ออสมันยากลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และเข้มแข็ง จนสุดท้ายขยายอิทธิพล จนสามารถครอบครองดินแดนต่างๆได้ทั้งเอเชีย แอฟริกาทางตอนเหนือและตะวันออกกลางได้นะครับและในวันที่ 27 กรกฎาคม คศ 1302 นะครับออสมันทำสงครามรบชนะกองทัพไบเซนไทน์ที่ บาฟิอูด ทำให้ไบเซนไทน์สูญเสียการปกครองดินแดนแถบ บิเทเนียให้กับออสมันไปนะครับ ต่อมาสุลต่านออสมันนะครับก็ยังยกกองทัพเข้าปิดล้อมเมืองบูซานะครับในปีคศ 1317 ซึ่งการปิดล้อมเมืองนี้กินเวลาหลายปีนะครับจนถึงปี 1326 จึงสามารถที่จะพิชิตดินแดนแห่งนี้ไปได้นะครับ แต่สุลต่านออสมันนะครับก็ไม่ได้ชื่นชมกับความสำเร็จในครั้งนี้นะครับเพราะว่าสุลต่านออสมันนั้นได้ทรงสิ้นพระชนม์ไปก่อนในปี 1323 นะครับก่อนที่จะพิชิตเมืองบูซาได้ 3 ปีนะครับ และผู้สืบทอดอำนาจต่อจากสุลต่านออสมันนะครับก็คือพระโอรสของพระองค์นะครับชื่อว่าออฮานกาซี สำหรับเมืองบูซ่าที่สุลต่านออฮานนะครับยึดมาได้ ถือได้ว่าเป็นเมืองใหญ่และก็มีความสำคัญมากสำหรับไบแซนไทน์นะครับ ซึ่งเมืองนี้ตั้งอยู่ทางตอนใต้นะครับของกรุงคอนสแตนติโนเปิลระยะทางห่างกันประมาณ150 กิโลนะครับต่อมาในปีคศ 1335 นะครับจึงได้ถูกตั้งให้เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ และถือได้ว่าเป็นเมืองหลวงที่เป็นทางการแห่งแรกของจักรวรรดิออตโตมันก็ว่าได้นะครับ และเมืองนี้ก็กลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญให้กับออตโตมันในการโจมตีเมืองต่างๆของจักรวรรดิไบแซนไทน์อีกด้วยนะครับ พอเข้าสู่ยุคของสุลต่านองค์ที่ 3 ของออตโตมันนะครับ ชื่อว่าสุลต่านมูรัตที่ 1 ในปีคศ 1361 นะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของกองทัพออตโตมันก็เกิดขึ้นนะครับ โดยแต่เดิมนั้นนะครับกองทัพของออตโตมันจำเป็นต้องพึ่งพากองกำลังทหารจากพันธมิตรนะครับหรือไม่ก็นักรบจากชนชาวเผ่าเติร์กต่างๆที่มารวมตัวกันตามคำสั่งคำบัญชาของสุลต่านนะครับ แต่สุลต่านมูรัตที่1เนี่ย มีวิธีการที่เปลี่ยนไป ต่างออกไปจากเดิมนะครับ โดยพระองค์ทรงตั้งกองทัพแบบถาวรที่ขึ้นตรงต่อพระองค์เองนะครับซึ่งกองกำลังนี้เรียกว่ากองพล จานิสลีนะครับโดยกองทหารเหล่านี้นะครับแต่เดิมนั้นเป็นนักโทษหรือไม่ก็เป็นเชลยศึกนะครับ ที่เกณฑ์มาเป็นทหารส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เกณฑ์จากเด็กชายที่อยู่ในชุมชนต่างๆภายใต้การปกครองของออตโตมันนะครับไม่ว่าจะเป็นของฝั่งมุสลิมหรือแม้แต่ชุมชนชาวคริสต์ก็ตามนะครับ เด็กเหล่านี้นะครับจะมีอายุตั้งแต่12 ปีขึ้นไปนะครับจะถูกเกณฑ์มาให้ร่ำเรียนนะครับกลายเป็นนักรบกองทัพจานิสลีนะครับส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นนักวิชาการนะครับที่คอยช่วยเหลือคอยพัฒนาให้กับจักรวรรดิออตโตมันนะครับ และสำหรับคนเหล่านี้นะครับจะถูกปลูกฝังให้จงรักภักดีต่อองค์สุลต่านเพียงองค์เดียวนะครับ ดังนั้นกองทัพจานิสาลีนะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่กองกำลังทหารที่ ช่วยยึดดินแดนให้กับทางออตโตมันนะครับแต่กองทัพจานิสาลียังเป็นกองกำลังทหารที่คอยถ่วงดุลอำนาจให้กับองค์สุลต่านกับกองทหารของเผ่าชาวเติร์กอื่นๆรวมถึงนักรบ ของรัฐเบลิกอีกด้วยนะครับดังนั้นความมั่นคงของอำนาจสุลต่านจึงมีเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับเข้าสู่ยุคของสุลต่านองค์ที่4นะครับก็คือสุลต่านบายาซิดที่1นะครับซึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจของพระองค์ก็คือการขึ้นสู่อำนาจในช่วงแรกของพระองค์นะครับ สุลต่านบายาซิดเนี่ย ไม่ได้พิชิตดินแดนฝั่งยุโรปเพิ่มขึ้น ในช่วงแรกนะครับแต่พระองค์กลับสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับจักรวรรดิออตโตมันมากขึ้นนะครับ โดยช่วงแรกที่พระองค์ขึ้นสู่อำนาจในตอนต้นนั้นนะครับเกิดกบฏในรัฐ คารามานนะครับในพื้นที่เดิมของจังหวัดเซลจุกเนี่ย สุลต่านเบยาซิดจึงจำเป็นต้องส่งกองทัพไปปราบกบฏในครั้งนี้นะครับ และก็สามารถเอาชนะได้จึงได้ผนวกดินแดนทั้งหมดทางฝั่งตะวันออกของอนาโตเลียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของออตโตมันนะครับ และหลังจากนั้นจึงหันกลับไปโจมตีฝั่งทางยุโรปอีกครั้งนะครับ ในปีคศ 1396 นะครับกองทัพออตโตมันต้องเผชิญหน้ากับ กองทัพพันธมิตรอย่างฝรั่งเศสฮังการีและเยอรมันนะครับ แต่ท้ายที่สุดออตโตมันก็สามารถเอาชนะในศึกครั้งนี้ได้นะครับเรียกสงครามครั้งนี้ว่ายุทธการที่นิโคโปลิสสถานการณ์ในตอนนี้นั้นนะครับออตโตมันเรียกได้ว่า ยิ่งใหญ่มากนะครับมีอำนาจเหนือในแถบดินแดนอนาโตเลียนะครับคาบสมุทรบอลข่านและเอเชียไมเนอร์นะครับ ซึ่งเป้าหมายต่อไปจึงเป็นกรุงคอนสแตนติโนเปิลของไบแซนไทน์นะครับ แต่ว่านะครับในปีคศ 1402 นะครับจักรวรรดิออตโตมันกลับถูกการโจมตีของกองทัพติมูริดนะครับ ภายใต้การนำของเทเมเลนแห่งมองโกนะครับยกทัพเข้าไปชิดดินแดนอนาโตเลียฟากฝั่งตะวันออกของจักรวรรดินะครับ เรียกยุทธการนี้ว่ายุทธการ อังการา ในศึกครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าออตโตมันพ่ายแพ้อย่างราบคาบต้องสูญเสียทหารมากกว่า 30,000 นายนะครับและสุลต่านเบยาซิดถูกจับได้และถูกนำตัวไปขังไว้สุดท้ายสิ้นพระชนม์ในปีถัดมานะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับผลพวงต่อมาทำให้จักรวรรดิออตโตมันเกิดความระส่ำระสายอย่างมากนะครับมีการแย่งชิงอำนาจจากเหล่าพระราชโอรสของพระองค์นะครับ ทำให้เกิดสงครามกลางเมือง ซึ่งสงครามกลางเมืองครั้งนี้กินเวลายาวนานกว่า 11 ปีและท้ายที่สุดนะครับเมเมตเซเบริกนะครับโอรสองค์ที่ 4 ของสุลต่านเบยาซิดก็สามารถที่จะเอาชนะพระเชษฐะของพระองค์ได้นะครับและตั้งตนเองเป็นสุลต่านองค์ที่ 5 ของจักรวรรดิออตโตมันนามว่าสุลต่านเมเมตที่ 1 ในปีคศ 1413 นะครับในช่วงรัชสมัยของสุลต่านเมเมตที่1นะครับพระองค์นั้นครองราชย์ได้เพียงแค่ 8 ปีเท่านั้นนะครับในระหว่างที่พระองค์อยู่ในอำนาจนั้นนะครับพระองค์ต้องเผชิญกับการแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีผลพวงมาจากการทำสงครามกลางเมืองนะครับที่ยาวนาน พระองค์ต้องรื้อฟื้นสร้างความแข็งแกร่งให้กับจักรวรรดิและกองทัพนะครับและยังคงต้องปราบปรามกบฏที่ทำการแข่งข้อต่อออตโตมันอีกด้วยนะครับและพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ไปในปีคศ 1421 ต่อมาพระโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์ในนามของสุลต่านมูรัตที่2นะครับ ซึ่งเราจะพักเรื่องราวไว้เท่านี้นะครับเพราะว่าสุลต่านมูรัตที่2เนี่ยเป็นพระราชบิดาของสุลต่านผู้พิชิตนามว่า สุลต่านเมเมตที่2ผู้ที่สามารถพิชิตจักรวรรดิไบแซนไทน์ได้นะครับ เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับพบกับเรื่องเล่าประวัติศาสตร์โลก EP ที่3กับเรื่องราวของสุลต่านเมเมตที่2กับการปิดล้อมกรุงคอนสแตนติโนเปิล และการล่มสลายของจักรวรรดิไบแซนไทน์ครับ